เป็นคุณจะรับได้ไหม ถ้าเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกตัวเอง
ถ้าฉันเป็นเธอนะจะให้ฟีฟ่านะเลิกกับเบลไปเลยเธอสองคนจิตใจดีแทนที่ไปรับเลี้ยงเด็กคนอื่นมาเอง
นี่ฟีฟ่าลูกฉันถ้าเป็นเด็กจิตใจดีตั้งแต่เด็กแล้ว
ป้าโอครับเด็กเขายังเล็กอยู่เลยอ่ะเขายังไม่รู้เรื่องอะไรหรอกเดี๋ยวพอเลี้ยงเขาโตแล้วเนี่ยเขาก็เหมือนลูกตัวเองนั่นแหละ
ลูกเลี้ยงกับลูกตัวเองมันจะไปเหมือนกันได้ยังไงเธอสองคนที่จิตใจดีอะแถมยังจ้างพี่เลี้ยงเด็กมาช่วยอีก
ฉันคิดมาตลอดว่าตัวเองโชคดี แต่แล้วก็
ไหนมาเดี๋ยวคืนนี้ฉันเอาลูกไปนอนด้วยเอง
ไม่ได้ เอ่อฉันหมายถึงว่า คุณยังไม่เคยมีลูกอะค่ะคุณไม่รู้หรอกว่ากล่อมเด็กนอนมันยากแค่ไหน
นี่ ถึงฉันจะไม่เคยมีลูกเนี่ยเรื่องนี้ฉันว่ามันก็เรียนรู้กันได้มาเถอะ
เออ แต่เด็กอยู่กับฉันจนชินแล้วนะคะถ้าเปลี่ยนมือเนี่ยจะไม่คุ้นค่ะ
อ้าวเธอก็ลองให้ฉัน
เอาหน้าเบล ว่าพอนะครับ ซีเขาแค่หวังดีกับลูกอะผมว่าเราไปนอนกันดีกว่านะ
คุณคะแต่นี่
ไปเถอะไป
ได้ค่ะ คุณคะ คุณ ซีเขาเป็นซะแบบเนี้ย แล้วเมื่อไหร่เบลกับลูกจะสนิทกันสักทีอะคะ ตอนเนี้ยซีเขาทำตัวเป็นแม่มากกว่าเบลซะอีกอะ
เบล อย่าคิดมากนะ เลิกฟุ้งซ่านได้แล้ว ถ้าคุณนอนไม่หลับเนี่ย งั้น เรามาทำอะไรสนุกสนุกกันปะ
ป้าพี่ฟีฟ่า พี่ฟีฟ่าไอ้พี่ฟีฟ่า
คุณเบลคะคุณเบลคะลูกเป็นอะไรไม่รู้ค่ะร้องไห้ใหญ่เลยรีบมาดูลูกเร็ว
สี่ นี่ เธอไม่ไปทำกับข้าวเหรอ
ฟีฟ่าให้ฉันมาดูแลเด็กไม่ได้ให้มารับใช้เธอ
กลับมาแล้วครับ
เออ กลับมาแล้วเหรอคะ ทำงานเหนื่อยไหมคะพอดีว่าฉันตุ๋นซุปกระดูกหมูไว้ให้ค่ะตุ๋นตั้งสามชั่วโมงเลยนะ
จริงเหรอครับไม่ได้ทานนานแล้วอะ
งั้นเดี๋ยวฉันไปเอามาให้นะคะ
ดีเลยครับ
คุณคะดูซีสิคะกินองุ่นฉันเกือบหมดกล่องอะ
คุณซีเขาทำงานเหนื่อยมาทั้งวันแล้วว่ากินผลไม้แค่นี้เองจะเป็นอะไรไปอะอย่าใจแคบหน่อยเลย
คุณคะคือฉันไม่ได้ห่วงนะคะแต่ซีเขาเลือกกินแต่ของแพงๆไม่ได้ไหมอะ
ซุปกระดูกหมูมาแล้วค่ะ
อืมหอมจังเลยนะครับ
ระวังร้อนนะคะ
อุ้ย น่ารักจังเลยอ่ะนี่ผู้หญิงหรือผู้ชายคะเนี่ย
ผู้ชายครับ
โอ้ย เออโอ้ยดูสิคะโดยเฉพาะปากกับจมูกอะเหมือนคุณแม่มากเลยนะคะ <laughs> โอ้ยจิ้มลิ้ม
ไงจ้าลูกรักแม่มาแล้วจ้า
ฉันนึกว่าคุณผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ของลูกซะอีก ขอโทษด้วยนะคะ
คนอะไรไม่รู้เนาะทักแค่นี้ทักผิดเลยอะ
นี่ฟีฟ่ารู้ไหมสู้แกมีเมียใหม่แล้วมีลูกเป็นของตัวเองอะดีกว่าเชื่อป้าสิ
ป้าโอพูดถูกค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกเบลก็ขอหย่ากับพี่ฟีฟ่าแล้วนะคะแต่พี่ฟีฟ่าเองที่ไม่ยอมหย่า แถมยังไปรับเด็กมาเลี้ยงอีกอะไม่มีใครอยากเลี้ยงลูกคนอื่นหรอกนะคะ
เออ <laughs> ป้าโอแค่พูดเล่นนะจ๊ะ
<laughs> อ๋อนึกได้แล้วเดี๋ยวฉันต้องไปรับหลานที่โรงเรียนฉันไปก่อนนะ
เออนี่นี่นี่เดี๋ยวฉันไปส่ง
ไปไปไป
นี่เบล ไม่มีใครอยากเลี้ยงลูกคนอื่นหรอกนะแต่ว่า เรารับลูกมาเลี้ยงแล้วเนี่ย เราก็ต้องดูแลให้ดีที่สุดสิ
เบลก็หวังว่าจะให้เป็นแบบนั้นเหมือนกันค่ะ
พี่หรือว่าเบลไปรู้อะไรมา
เออซี อย่าลืมตัดเล็บให้ลูกด้วยนะฉันเห็นว่าเล็บลูกยาวแล้วอะกลัวว่าเขาจะข่วนโดนแขนตัวเอง
ค่ะ พี่
ซี อย่าคิดมากไปเลยเบลเขาแค่ห่วงลูกอ่ะคุณอย่าหลอนไปเองเลย
คุณคะทำอะไรอยู่คะ
เออเบล เสาร์อาทิตย์เนี้ยเราไปหาคุณตาคุณยายไหมหลานน่ะยังไม่เคยเจอพ่อกับแม่คุณเลยนะ
เออคุณคะ คุณมีผมงอกอะค่ะ
อุ้ย อุ้ยอะไรของคุณเนี่ย
อ่ะ ผมงอกค่ะ
ผลตรวจของคุณออกแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
หายไปไหนเนี่ย เขาไม่ใช่ลูกอะสิถึงไม่ใส่ใจนี่ขนาดพาลูกมาฉีดวัคซีนนะคนเป็นแม่ต้องอยู่สิ
นั่นน่ะสิคะ
มาแล้วค่ะ
หายหัวไปไหนมาไปจ่ายตังค์
แม่คะหนูมีข่าวดีจะบอกอะค่ะ
คนอย่างเธอเหรอจะมีข่าวดีมาบอกฉัน
คือ หนูท้องแล้วนะคะ
ฮะ
คุณ ฉันท้องแล้วนะคุณดีใจไหม